Ну рыбка лучше не падать.
ชัยเชียงของ 7,388 แปลงฉลุย เดินหน้าแล้ว 70% คาดเคลียร์จบกุมภาพันธ์ปีหน้า งานก่อสร้างคืบ 2% ขุดเจาะอุโมงค์แม่กาได้ 340 เมตร ทะลุหากันสองฝั่งปี 70 ชี้แอน กลางให้สัมภาษณ์ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวว่า ขอรอได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย เพื่อติดตามความคืบหน้า การดำเนินงานโครงการก่อสร้าง ทางรถไฟทางคู่ สายเหนือ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ระยะทางรวม 323 กิโลเมตร วงเงิน 8.53 หมื่นล้านบาท ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งขณะนี้ภาพรวมก่อสร้างมีความคืบหน้า 2.02% เร็วกว่าแผน 0.06% โดยสัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัยงาว ระยะทาง 104 กิโลเมตร คืบหน้า 1.41% เร็วกว่าแผน 0.37% สัญญาที่ 2 ช่วงงาวเชียงราย ระยะทาง 132 กิโลเมตร คืบหน้า 2.90% เร็วกว่าแผน 0.16% และสัญญาที่ 3 ช่วงเชียงรายเชียงของ ระยะทาง 87 กิโลเมตร คืบหน้า 1.61% ล่าช้า 0.51% นายพิเชษกล่าวต่อว่าการก่อสร้างเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยในส่วนของงานอุโมงค์นั้น เริ่มขุดเจาะแล้ว 1 อุโมงค์ได้แก่ อุโมงค์แม่กาจังหวัดพะเยา มีความยาว 2,700 เมตร หรือ 2.7 กิโลเมตร ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 อุโมงค์ของโครงการ อยู่ในพื้นที่สัญญาที่ 2 ช่วงงาวเชียงราย พื้นที่ประกอบด้วย ชั้นดินและชั้นหิน วางตัวในแนวเหนือใต้ คาบเกี่ยว 2 จังหวัดคือ ลำปางและพะเยา เป็นอุโมงค์คู่ทางเดี่ยว แบ่งเป็นฝั่ง Up Tracks ฝั่งซ้าย และ Down Tracks ฝั่งขวา มีความยาว 2,700 เมตร รวม 2 ฝั่ง 5,400 เมตร ภายในอุโมงค์มีทางเชื่อม 2 ประเภทคือ ทางเชื่อมกรณีฉุกเฉินเพื่ออพยพ Cross Passage 11 จุด และทางเชื่อมที่เป็นห้องควบคุมงานระบบ Equipment Room 4 แห่ง โดยอุโมงค์แม่กามีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 7.4 เมตร สูง 7.341 เมตร ลักษณะเป็นอุโมงค์ดินเหนียวแข็ง 85% และชั้นหินประมาณ 15% ทั้งนี้ในการขุดเจาะด้านทิศเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งเริ่มงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 66 สามารถขุดอุโมงค์ได้แล้ว 270 เมตร มีอัตราการขุดเจาะวันละ 1 เมตร ส่วนด้านทิศใต้ อำเภองาวจังหวัดลำปาง สามารถขุดอุโมงค์ได้แล้ว 70 เมตร มีอัตราการขุดเจาะวันละ 0.5 เมตร คาดว่าจะขุดเจาะทะลุหากันได้ภายในปี 70 ส่วนอีก 3 อุโมงค์ได้แก่ 1. อุโมงค์ดอยหลวงจังหวัดเชียงราย ความยาว 3.4 กิโลเมตร 2. อุโมงค์งาวจังหวัดลำปาง มีความยาว 6.2 กิโลเมตร ถือเป็นอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย และ 3. อุโมงค์ 2 จังหวัดแพร่ มีความยาว 1.2 กิโลเมตร อยู่ระหว่างเตรียมการเข้าพื้นที่ นายพิเชษฐ์กล่าวอีกว่า รฟท.ได้ดำเนินงานก่อสร้างควบคู่ไปกับเรื่องการเวนคืนที่ดิน โดยขณะนี้ออกเอกสารรว9แล้ว 5,135 แปลง จากทั้งหมด 7,388 แปลง รวม 9,661 ไร่ หรือคิดเป็น 70% ในจำนวนนี้ทำสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืนแล้ว 4,402 แปลง หรือคิดเป็น 60% จ่ายเงินแล้ว 3,684 แปลง หรือคิดเป็น 50% และส่งมอบพื้นที่ให้แก่ผู้รับจ้างแล้ว 3,197 แปลง หรือคิดเป็น 43% โดยแบ่งการดำเนินงานเป็น 3 สัญญา ดังนี้ สัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัยงาว มีการเวนคืนที่ดิน 2,850 แปลง ทำสัญญาแล้ว 2,209 แปลง หรือคิดเป็น 78% สัญญาที่ 2 ช่วงงาวเชียงราย เวนคืนที่ดิน 2,839 แปลง ทำสัญญาแล้ว 1,145 แปลง หรือคิดเป็น 40% และสัญญาที่ 3 ช่วงเชียงรายเชียงของ เวนคืนที่ดิน 1,699 แปลง ทำสัญญาแล้ว 1,048 แปลง หรือคิดเป็น 62% นายพิเชษฐ์กล่าวด้วยว่า รฟท.อยู่ระหว่างจัดทำรังวัด ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน เพื่อจัดทำข้อมูลประกอบการทำสัญญา และเบิกจ่ายให้กับผู้ที่ถูกเวนคืน คาดว่าจะเวนคืนที่ดิน และจ่ายค่าเวนคืนแล้วเสร็จประมาณ เดือนกุมภาพันธ์ 67 โดยก่อนหน้านี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 10,660 ล้านบาท เพื่อใช้สำหรับดำเนินการเวนคืนที่ดินดังกล่าวตลอดเส้นทาง อย่างไรก็ตาม การเวนคืนที่ดินถือเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดของโครงการต่างๆ ซึ่งการเวนคืนของโครงการทางรถไฟสายใหม่ สายเหนือ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว และไม่ติดปัญหาใด จึงคาดว่าโครงการนี้จะก่อสร้างแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการได้ในปี 71 ตามแผนที่วางไว้ นายพิเชษฐ์กล่าวอีกว่าสำหรับโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่ สายเหนือ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีทั้งทางยกระดับดิน ทางยกระดับ และอุโมงค์โดยผ่านพื้นที่ 4 จังหวัดได้แก่ แพร่ ลำปาง พะเยา และเชียงราย มีสถานีที่หยุดรถไฟ 26 แห่ง มีย่านกองเก็บและขนถ่ายตู้สินค้า 4 แห่งที่สถานีแพร่ สถานีพะเยา สถานีป่าแดด และสถานีเชียงของ เมื่อเปิดให้บริการเส้นทางดังกล่าว จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางได้ประมาณ 1 ถึง 1.30 ชั่วโมง เมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์ นอกจากนี้จะเป็นเส้นทางรถไฟที่มีทัศนียภาพสวยงามของธรรมชาติตลอดเส้นทาง โดยรถไฟจะแล่นผ่านเทือกเขา สะพาน สลับกับลอดอุโมงค์ สามารถสร้างความประทับใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทย และต่างชาติให้มาใช้บริการได้แน่นอน ครับผม ตอนนี้เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ก็คืบหน้าโดยขุดอุโมงค์ทะลุจังหวัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ท่าที่สวยงามได้ชมวิวธรรมชาติอย่างเต็มที่เลย อย่าลืมกดติดกดไลค์กดแชร์
วันนี้เรามีกำหนดการเดินทางด้วยรถเพลิงจากกำปอดไปที่สถานีศรีหนุวิลล์ แม้ฝนจะขาดเม็ดไปบ้าง